สวัสดีครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตู้ฟักไข่นกกระจอกเทศยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ฟองนะครับผม อ่า รายละเอียดนะครับ ต่อหนึ่งชั้นจะมีทั้งหมดสิบสองฟอง นะครับสิบสองฟอง อ่าตัว ตัวนี้นะครับ ตัวสายเซ็นเซอร์ตัวนี้เอาไว้อย่างนี้เลย ไม่ต้องไม่ต้องถอดออกไปไหนนะครับ เอาไว้ตรงกลางตู้แบบนี้เลย อ่ามาดูการใช้งานของตัวเครื่องกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์เปิดปิดนะครับผม อ่า พัดลมนะครับพัดลมตัวนี้ห้ามปิดนะครับ ตัวนี้ไฟแสงสว่างก็คือ อ่า ไว้ใช้งานเวลากลางคืนนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดไว้ ส่วนหน้าจอนะครับ ฟักนกกระจอกเทศ ความร้อนอยู่ที่ สามสิบหกจุดหก นะครับ ความชื้นอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเปิดตู้เข้าไป ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด นะครับ ฮีเตอร์กำลังทำงาน ความชื้นจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ครับผมวิธีการเซตค่า กดนี่นะครับคำว่าเซตหนึ่งที สังเกตดูด้านล่างนะครับ จอจะเปลี่ยนไป นะครับ ตัวนี้เป็นความร้อน ถ้าเกิดลูกค้าจะตั้งเลื่อนลูกศรขึ้นลงได้เลย นะครับ ผมพอเสร็จแล้ว กดคำว่าโอเค นะครับ ตัวนี้จะเตือนความชื้น ยี่สิบเจ็ด เอช เอช ตัวนี้ลูกลูกค้าต้องการบวก ต้องการลบได้เลยนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็คือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ฟักดีมาก นะครับ แล้วก็วิธีการบังคับถาด นะครับ วิธีการบังคับถาดกดปุ่มเดียวเลย กดลูกศรขึ้นนะครับ ให้สังเกตไฟสองดวงนี้นะครับ up down นะครับ แล้วก็กดกดค้างนะครับอย่าปล่อย กดค้าง เห็นไหมครับอ่าไฟ up ติด แต่ถาดไม่ทำงานนะครับผม ตัวนี้แก้ไขด้วยการ ปล่อยมือครับ กดใหม่อีกทีหนึ่ง อ่าถาดเริ่มมาแล้วครับ พอเราถนัดปุ๊บเนี่ยครับ เราปล่อยมือ <coughs> แล้วบรรจุไข่เข้าไปครับผม อ่าบรรจุไข่เข้าไป นะครับในในระยะเวลาการฟักไข่นกกระจอกเทศน่ะจะใช้ทั้งหมด สี่สิบสอง วัน นะครับ ในการฟักแต่ละหนึ่งรอบ ถ้ามือใหม่ นะครับ ผมแนะนำว่าใส่เข้าไปแล้วสามอาทิตย์ค่อยทำการส่องเชื้อดู ว่ามีเชื้อหรือเปล่า ถ้ามีเชื้อเราฟักต่อไม่มีเชื้อเราเอาออก แตกร้าวบุบเอาออกหมดเลย นะครับผมแล้วก็ ไข่ใหม่นะครับไข่ใหม่ที่ได้มาจากแม่พันธุ์ อย่าเพิ่งใส่ตู้นะครับเอามาวางไว้ที่อากาศถ่ายเทประมาณ สามถึงห้าวันแล้วลองส่องเชื้อดูก่อน อาส่องดูก่อนว่ามันมีโพรงยุบหรือยังแล้วค่อย นำลงไปเข้าห้องฟักนะครับเอาโพรง ขึ้นด้านบน นะครับด้านทึบอยู่ด้านล่างเสมอ ส่วนเราจะดูเรื่อง ความชื้นนะครับถ้าสมมุติความชื้นตัวนี้ นะครับต่ำเกิน นะครับถ้าต่ำเกินเนี่ย เราให้ไปเพิ่มแอร์ นะครับเพิ่มแอร์ปุ๊บตัวนี้จะสูงขึ้นมาเองแต่ถ้าตัวนี้สูงนะครับความชื้นสูง เราให้ไปลดแอร์นะครับควบคุมที่ตัวแอร์ตอนนี้ผมเปิดไว้ที่ อ่า เห็นไหมเนาะ สิบหกองศานะครับผม นะครับถ้าเกิดว่ามันต่ำเกิน นะครับต่ำเกินตอนนี้เราก็จะปรับไปที่อ่า เมื่อกี้สิบหกก็อาจจะปรับไปที่สิบแปดหรือยี่สิบนะครับขึ้นอยู่ของแต่ละวัน โอเคครับไม่เข้าใจตรงไหนสายตรงนะครับเบอร์ผมเลยที่ อ่าศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง สี่ สอง หก สี่ สี่นะครับผม สวัสดีครับ